สวัสดีค่ะ วันนี้ป๊อปจะพาทุกคนมารู้จักกับ Andrew Krieger ชายผู้ทำกำไร 300 ล้าน US ดอลลาร์ หรือเกือบหมื่นล้านบาทไทย จากการเก็งกำไรค่าเงินนิวซีแลนด์ จนรัฐบาลต้องโทรมาด่าเลยค่ะ Andrew Krieger ชายวัย 32 ปี เป็นนักเทรดสถาบัน หรือที่เราเรียกกันว่า Pop Trader ได้ย้ายมาทำงานให้ธนาคาร Banker Trust เพราะฝีมือระดับดาวรุ่ง และสร้างชื่อเสียง จนเป็นที่รู้จักในฐานะเทรดเดอร์ที่มีความดุดันและกล้าหาญมาก จนทาง Banker Trust มองเห็นศักยภาพตรงนี้ เลยดึงตัวเขามาเพื่อสร้างทีมเทรดที่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ในปี 1987 ช่วงเดือนตุลาคม เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นทั่วโลกดิ่งเหวอย่างรุนแรง หรือเราจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Black Monday ดัชนีดาวโจนส์ร่วงลงกว่า 22% ภายในวันเดียว ซึ่งสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลก ผลกระทบก็คือนักลงทุนแห่ขาย US ดอลลาร์และมองหาสกุลเงินที่ดูปลอดภัย หรือยังไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ค่ะ เพื่อเอาเงินไปพักเอาไว้ หนึ่งในนั้นก็คือค่าเงินนิวซีแลนด์ หรือที่เราเรียกกันว่ากีวี สิ่งที่คนทั่วไปมองเห็นคือค่าเงินนิวซีแลนด์แข็งค่าและมั่นคงท่ามกลางวิกฤต แต่สิ่งที่ครีเกอร์เห็น เขามองว่านิวซีแลนด์ดอลลาร์แข็งค่าเกินความเป็นจริง เมื่อเทียบกับพื้นฐานเศรษฐกิจของนิวซีแลนด์ที่พึ่งพาการเกษตรเป็นหลัก ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวเช่นกัน จุดที่ทำให้ครีเกอร์สังเกตเห็น เพราะว่าเขาใช้การวิเคราะห์แบบ relative value คือการดูว่าสกุลเงินอื่นๆ อย่างออสเตรเลียนดอลลาร์ แคนาเดียนดอลลาร์ ปอนด์ร่วงกันหมดแล้ว แต่ทำไมนิวซีแลนด์ถึงยังนิ่งอยู่ เขาจึงสรุปว่า หรือนี่คือความผิดปกติที่รอวันปรับฐานหรือเปล่า กลยุทธ์ที่เขาใช้แทนที่เขาจะเทรดแบบ spot ปกติ ครีเกอร์เลือกใช้ Currency Option ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ให้ leverage มหาศาล แต่มีการจำกัดความเสี่ยง เขาใช้ leverage สูงถึง 400 เท่า ที่เป็นกำลังที่สูงที่สุดในตอนนั้น ทำให้เขาสามารถเปิดสถานะขายหรือ position short New Zealand Dollar มูลค่ารวมประมาณ 700 ล้านถึงพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในตอนนั้นมีมูลค่ามากกว่าเงินหมุนเวียนทั้งหมดของประเทศนิวซีแลนด์ซะอีก การที่บอกว่าออเดอร์เขาใหญ่กว่าเงินทั้งประเทศ หมายความว่า Andrew Krieger เพียงคนเดียวมีอิทธิพลต่อค่าเงินนิวซีแลนด์ดอลลาร์มากกว่าคนนิวซีแลนด์ทั้งประเทศรวมกันซะอีกค่ะ เปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพแบบนี้ค่ะ เหมือนนิวซีแลนด์เป็นสระว่ายน้ำ แล้วออเดอร์ของครีเกอร์คือเรือบรรทุกเครื่องบินที่พยายามจะลงจอดในสระนั้น ผลที่ได้ก็คือน้ำหรือเทียบว่ามันเป็นค่าเงิน มันก็ทะลักออกจนเกลี้ยงสระ ก็เหมือนกับกราฟที่ดิ่งเหวอย่างที่เห็นนั่นเองค่ะ หากพูดถึงความเร็วในการสร้างกำไร 300 ล้านดอลลาร์ของครีเกอร์ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เร็วและแรง จนรัฐบาลนิวซีแลนด์ตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ เพราะเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เมื่อครีเกอร์เริ่มกระหน่ำคำสั่งขายนิวซีแลนด์ดอลลาร์ด้วย leverage มหาศาล 400 เท่า ค่าเงินนิวซีแลนด์ร่วงลงอย่างรวดเร็ว 5-10% ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในวันนั้น ความเร็วนี้เองทำให้รัฐบาลหรือว่าธนาคารกลางนิวซีแลนด์ตกใจมาก ถึงขั้นต้องมานั่งเฝ้ากราฟ เพราะปริมาณการขายมันเยอะกว่าทั้งประเทศของเขาเสียอีก และกราฟก็ดิ่งลงแบบไม่มีแรงรับเลยค่ะ ธนาคารกลางนิวซีแลนด์พยายามเข้ามาพยุงค่าเงิน แต่สู้แรงเทขายไม่ไหว จนเจ้าหน้าที่ระดับสูงต้องโทรมาด่ากราดที่ Banker Trust ให้หยุดถล่มค่าเงินของเขาเสียที จริงๆ มันมีเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานในวงการ Forex ด้วยค่ะ ว่ากันว่าสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยมันตึงเครียดถึงขั้นที่รัฐบาลนิวซีแลนด์เนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วค่ะ คนที่โทรไปไม่ใช่แค่พนักงานตัวเล็กๆ แต่พวกสื่อหรือว่าบันทึกเหตุการณ์บอกเอาไว้ว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงจากธนาคารกลางนิวซีแลนด์ เขาพูดว่าหยุดทำลายประเทศเราเดี๋ยวนี้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงที่ค่าเงินนิวซีแลนด์ดอลลาร์กำลังดิ่งเหวจากการถล่มขายของครีเกอร์ค่ะ ทางธนาคารกลางนิวซีแลนด์ได้สืบหาตัวการว่าใครที่ทำให้กราฟดิ่งแบบผิดปกติ เขาจึงรีบเช็คกับ dealer ในตลาดทั่วโลก จนพบว่าแรงขายมหาศาลทั้งหมดเนี่ยไหลมาจากเพียงที่เดียวค่ะ นั่นก็คือ Banker Trust ในนิวยอร์ก เจ้าหน้าที่จากนิวซีแลนด์โทรสายตรงข้ามโลกไปที่สำนักงานใหญ่ของ Banker Trust และต่อสายถึงหัวหน้าของครีเกอร์ หรือบางกระแสก็บอกว่าเขาพยายามจะคุยกับครีเกอร์นั่นแหละ ฝั่งนิวซีแลนด์ตะคอกใส่โทรศัพท์ด้วยความโกรธแค้นว่า พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ คุณกำลังจะทำลายประเทศทั้งประเทศของเรานะ และข่มขู่ว่าจะมีการฟ้องร้อง หรือใช้มาตรการรุนแรงทางเศรษฐกิจหากเขาไม่หยุดเทรด ทุกคนเชื่อไหมคะ ครีเกอร์ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย เขาแค่หัวเราะแล้วก็เทรดต่อ เพราะเขารู้ดีว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันถูกกฎหมาย ตลาดมันก็เป็นเสรี และเขามองว่าถ้าค่าเงินมันจะพังเพราะคนคนเดียว แสดงว่าโครงสร้างมันอ่อนแอเองค่ะ ผลลัพธ์คือเขาปิดดีลทั้งหมดในเวลาเพียงข้ามคืนด้วยกำไร 300 ล้านสหรัฐ หรือเกือบหมื่นล้านบาทไทยเข้ากระเป๋า Banker Trust ในทันที โดยเขาใช้เงินทุนของธนาคารหลัก 10 ล้าน US ดอลลาร์เพื่อไปคว้า 300 ล้านดอลลาร์มาได้ภายในข้ามวันด้วยระยะเวลาสั้นๆ หากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เป็นประมาณ 3,000% หรือพอร์ตเขาโตถึง 30 เท่านั่นเองค่ะ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกช็อกกันไปค่ะ บทเรียนที่ได้จากเขาก็คือ การมีทุนเยอะไม่ได้แปลว่าจะชนะเสมอไป แต่การมี leverage ที่มาพร้อมกับความเข้าใจเครื่องมือต่างหากที่ทำให้ Andrew Krieger สามารถเป็นตำนานได้ในทุกวันนี้ค่ะ ก่อนจะจบกันไป ป๊อปมีเกร็ดเล็กๆมาฝากที่เดี๋ยวจะมาเล่าต่อใน EP ถัดไปนะคะ หลังจากที่ทำกำไรได้ Krieger ก็ได้ลาออกจาก Banker Trust เพราะเขาได้รับโบนัสเพียง 3 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าเทียบกับกำไร 300 ล้านดอลลาร์ที่เขาหามาได้ มันแค่ 1%เท่านั้นเองค่ะ เขาเลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ มันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย ฝีมือเขามีค่ามากกว่านั้น เขาจึงถูกจอร์จ โซลอส หรือชายที่เรารู้จักกันดีว่าพ่อมดการเงิน หรือก็คือคนที่มาถล่มค่าเงินบาทบ้านเราเมื่อปี 40 ยุคต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ มาชวนเขาไปทำงาน จนเริ่มมีข่าวการเก็งกำไรค่าเงินต่างๆเกิดขึ้น คำถามก็คือ คนแบบนี้ถูกหล่อหลอมมายังไงนะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปดูกันว่าเบื้องหลังนักเทรดนะคะ ที่ไม่มีชีวประวัติเลย เขาเติบโตมาจากระบบแบบไหน เขามีวิธีคิดยังไง อะไรที่หล่อหลอมเขาให้มาเป็นเขาทุกวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนติดตามกันเอาไว้นะคะ แล้วพบกันนะคะ